วันนี้พามาทำทาร์ตไข่ฟักทองค่ะ เมนูนี้ทำง่ายนะคะ อร่อยได้สุขภาพด้วยค่ะ ทำกันเลยค่ะ วันนี้เราก็จะใช้ฟักทองนึ่งนะคะ หรือต้มก็ได้ สองร้อยสี่สิบ กรัม ใช้ที่บด บดให้ละเอียดเลยค่ะ พอละเอียดดีแล้วเราก็เติมข้าวโอ๊ตแบบเต็มเมล็ด หกสิบ กรัม ใช้ส้อมนะคะ คนส่วนผสมส่วนนี้ให้เข้ากันค่ะ เราจะใช้ส่วนนี้เป็นตัวฐานนะคะ ได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราไปเทใส่พิมพ์กันค่ะ วันนี้ใช้พิมพ์เซรามิกรองด้วยกระดาษไขนะคะ แล้วก็เทตัวฐานลงไปค่ะ ใช้ช้อนกดๆนะคะ แล้วก็ดันเข้าขอบๆตามคลิปเลยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วพักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ ไปทำน้ำทาร์ตกันค่ะ ใช้ไข่ไก่สองฟองค่ะ กลิ่นวานิลาหนึ่งฝา โยเกิร์ตรสธรรมชาติ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งถ้วย น้ำตาลทรายหล่อฮังก๊วย หนึ่งช้อนโต๊ะ แป้ง cake หนึ่งช้อนชา ใช้ส่วนผสมเพียงเท่านี้เลยค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันนะคะ จนไม่เห็นเม็ดแป้งค่ะ ได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราไปเทใส่ตัวฐานกันค่ะ ใช้ที่กรองนะคะ เทขนมลงไปกรองหนึ่งรอบค่ะ เพื่อความเนียนนะคะ ใช้ไม้นะคะ คนวนๆ เพื่อไล่ฟองอากาศค่ะ นำเข้าอบค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาไฟบนล่างนะคะ หกสิบ นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ พักให้เย็นค่ะ แล้วก็นำมาตัดแบ่งเป็นชิ้นๆ ตามชอบได้เลยค่ะ จะเสิร์ฟลงจานพร้อมทานแล้วค่ะ นี่เลยเนื้อเขาก็จะเนียนนุ่ม หอมอร่อยมากๆเลยค่ะ เมนูนี้ทำง่ายนะคะ ได้สุขภาพด้วยค่ะ ยังไงลองไปทำทานกันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ